ปีใหม่ปีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนได้กลับบ้านไปหาครอบครัว มันอาจจะเป็นเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่วัน แต่สำหรับผมมันคือสิ่งหนึ่งที่ช่วยเติมพลังได้ในทุกๆครั้ง พอโตขึ้นอายุมากขึ้น ผมมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆ มาขอกอดแหน่เด้อยายคิดฮอดหลายหลาย ได้กลับมานอนบ้านแค่2คืน วันนี้ก็ต้องกลับไปทำงานไปทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว ตากับยายก็ได้ผูกแขนให้พรก่อนกลับปีใหม่ ผมก็ขอให้ตากับยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงกินข้าวแซ่บๆอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานให้กำลังใจลูกหลานไปโดนๆเด้อ เว้าเสร็จแล้วก็เอาตีนใส่หัวตั่วมานี่
เออ อย่าอะไร เอาเด้อ ค่อยเว้าค่อยจากันป้องป้องแป้งแป้งใจมี
หลังจากที่ไหว้ตากับยายเสร็จคนที่ขาดบ่ได้ก็คือพ่อกับแม่ เอ้าหมาสองตัวนั้นสิไหว้นำบ่คือบ่ลุกออกเนาะมานี่เนาะ <laughs>
เอาให้แม่
กราบงามๆไหว้เสร็จก็สิขอเงินแม่ตั่วมานี่ <laughs> เว้าไปอีกละมาพ่อขอกอดแหน่
ปีใหม่ก็ให้ร่ำให้รวยๆจุ๊บ
หอมแก้มกันไปดอกหนึ่งให้ลูกเบิ่งแล้วเด้อมาเนี่ย <laughs> ไหว้เสร็จก็รับพรเหมือนเดิมนะครับ เอาจริงๆทำแบบนี้ตอนแรกๆผมก็รู้สึกเขินนะครับทุกคน ไม่กล้ากอดไม่กล้าหอมพ่อกับแม่ ใครเป็นเหมือนผมบ้างคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ แต่ทุกวันนี้มันคือเป็นการเติมพลังที่ดีที่สุด
ครับ เออ มีธุระก็ค่อยมา แม่นใกล้นี่คายยากก็บ่ได้มาหากันเด้
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเด็กๆ หลังจากได้เอามาฝากไว้กับพ่อกับแม่ที่บ้านประมาณเดือนกว่าๆเลย ส่วนยายก็หอบของฝากกลับมาให้ด้วย รอบนี้มีหยังแน่น้อ รสดีน้ำปลาข้าวน้ำมาเหนียว ไปก่อนเด้อตากับยาย
บ่อยู่นำกันเด้อ ฮะ บัดนั้นจะมาหาพ่อเด้อ เด้อ นะ ฮู้เด้อ ก็จะดื้อเด้อ จะรังแกกัน กิน
เด็กๆสองตัวไม่ลงจากรถเลย อยู่บ้านคือสิเงียบแท้น้อ มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงบักอ้วนเห่า ว่าสิซื้อให้เลาจักโตอยู่ดอก ทรงเลาฮักหลานหลายสองโตนี่ พอได้ให้ตากับยายแก้เหงายามอยู่บ้านครับ ไปได้เวลาแล้วกลับบ้านเราลูกๆ มันก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละครับทุกคนกว่าจะถึงบ้าน ดูเอาโลดหมานั่งหน้าคนนั่งหลัง ถึงขอนแก่นแล้วก็ต้องไปอาบน้ำตัดขนเป็นหมาในเมืองก่อนเด้อ มาส่งลูกชายคนโตไว้ที่ร้าน ส่วนไอ้ตัวเล็กมันเล็กตรงไหนวะ เข้าบ้านไม่รอพี่เลย โอ้ยเหนื่อยเอาเรื่องวันนี้ ส่วนคุณแฟนเข้ามาก็จับไฟเบอร์มาทานอีกแล้ว ตัวซอยหุ่นดีเพิ่นละเนาะ ไผมีปัญหาพุงเยอะหน้าท้องย้วย ไขมันส่วนเกินหลายต้นแขนต้นขาใหญ่ ระหว่างวันกินจุกกินจิก ไขมันเละสะสม มาสั่งวาลาไฟเบอร์ไปกินเด้อ รสชาติไม่ต้องถามถึงอร่อยมาก แถมยังช่วยในระบบขับถ่ายหมดไส้หมดพุง เบิ่งแนทโนก่อนกินตอนนั้นติล่ะ โอ้ยพุงบักใหญ่ต้นแขนต้นขากันยังใหญ่อีก เพราะเพิ่นกินเห็นผลเองก็เลยขายเลย ทุกคนรีบสั่งเด้อ ตอนนี้มีโปรส่วนลด 100 บาท และซื้อ 2 แถม 2 อีกต่างหาก โปรนี้ให้เฉพาะ 100 คนแรกที่คอมเมนต์สนใจ สแกนไลน์ทักมาสั่งหรือทักที่ข้อความเพจด่วน รีบๆเด้อโปรสิหมดก่อน